ไอ้นี่มันคืออะไรพี่
อันไหน
เนี่ย
รถไงมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่หมายถึงอันนี้ดิ
อ๋ออันนี้เหรอเป็นที่จับมือถือครับผม
เออ ที่จับมือถือใช่ป่ะทำไมมันรูปทรงเป็นแบบนี้อะพี่มันงงๆวะเนี่ย
เคยเห็นไหม เอ้ยไม่เคยเห็นใช่ปะ
อ่า
อันนี้เป็นที่จับมือถือมอเตอร์ไซค์แบบปรับอิสระได้แล้วก็ชาร์จไร้สายได้
ปรับอิสระด้วยเหรอ ฮะชาร์จไร้สายเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ที่จับมือถือมอเตอร์ไซค์ชาร์จไร้สายได้เราไม่ต้องมาคอยเสียบสายชาร์จอะไรให้วุ่นวายเลย
โอ้
ถ้ามือถือเรารองรับ wireless charge หรือรองรับระบบชาร์จไร้สายใช้ได้เลยครับผม
อ่า ใช้ได้จริงไหมเนี่ยโม้ปะเนี่ย
ใช่แล้วก็ จริงๆอันนี้เป็นที่จับมือถือนะรุ่นที่เรียกได้ว่าเวลาเราใช้งานชัวร์ที่สุด
อ่า อ่า
ไม่เคยมีประวัติมือถือเราบินออกจากที่จับมือถือเลย
โม้ปะเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
จริงๆจริงๆก็ว่าอันนี้มันเป็นล็อกสองชั้นไง
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้เป็นที่จับมือถือแบบ X Grip นะผมแล้วก็อันนี้มีระบบชาร์จไร้สายด้วย
อืม อืม
แล้วก็ตัวนี้มีสวิตช์ในตัว
อืม
ลูกค้าบางคนจะกังวลว่าแบบว่าเวลาสมมติเรามีที่จับมือถือระบบ wireless charge หรือระบบ USB แบบนี้
อ่า อ่า
แบตเตอรี่จะไหลไหม
ใช่ผมเคยใช้อยู่แบตไหลชิบหายเลย
อันนี้ไม่ไหลด้วยเป็นไงครบเครื่องเลยป่ะเพราะว่าตอนนี้ขาจะเป็นสวิตช์ในตัวครับผมเวลาเรากางก็คือว่าจะมีไฟสีน้ำเงินติดแบบนี้สมมตินะถ้าเราต้องการใช้งานเรากางขาออกมาไฟติดเสร็จปุ๊บอันนี้คือ
เหรอทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อืม อ่า อืม
on และไฟจะมาเลี้ยงที่วงจรชาร์จไร้สายหรือว่าวงจร
อืม
wireless charge แล้ว
อ๋อถ้าสมมุติว่าไม่อ้ามันก็ไฟมันก็จะไม่มามันก็จะไม่ไหล
ใช่ ใช่ สวิตช์ที่ขาเขาก็จะเขี่ยให้มันเป็น off เองอัตโนมัติใช่สมมติว่าอันนี้อยู่เฉยๆใช่ไหม
อ๋อเออ ครับ
เราวางเสร็จปุ๊บ เครื่องนี้รองรับ wireless charge เห็นปะไม่ชาร์จเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเรากางขาเสร็จปุ๊บ
อืม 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 อืม
ระบบชาร์จไร้สายเขาทำงานหรือว่าสวิตช์เขาทำงานเสร็จปุ๊บมันก็จะชาร์จไร้สายเองแน่เห็นไหม
อืม อืม อ๋อนี่ชาร์จไร้สายมาแล้ว
ชาร์จแล้วใช่ครับผม
นี่ครับไม่มีสายนะครับ
ไม่มีสายนะครับผมอันนี้คือชาร์จไร้สายก็คือว่าเราไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่ไหลเลยรุ่นนี้ครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยต่อมือถือเราแล้วก็แบตเตอรี่ไม่วูบด้วย
เอ้ย อืม โอ้โหเจ๋งว่ะแล้วมีสายไฟอันนี้ต่อเข้ายังไงได้บ้างพี่
เป็นไง แนะนำ สายไฟมันจะเป็นสายเส้นเดียวกันครับแต่จะมีสายขั้วแยก2ขั้วจะเป็นสายสีแดงกับสายสีดำ
อืม อืม
รองรับแบตเตอรี่ 12-24 โวลต์แล้วก็กำลังไฟชาร์จเนี่ยอยู่ที่
อืม
2 แอมป์
อ่า
สายสีแดงเราต่อเข้าขั้วบวกแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์สายสีดำต่อเข้าขั้วลบแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ใช้งานได้เลยแล้วก็อีกอย่างอย่าลืมนะครับเวลารุ่นนี้เวลาใช้งานนะ
ครับ อืม อืม
สมมุติว่าเรากางขาเสร็จปุ๊บวางมือถือเข้าไป
ครับ อืม
ปล่อยขาให้เขาหนีบมือถือเสร็จปุ๊บทุกครั้งเราต้องเอาสายยางด้านหลังที่เขาติดมาให้เนี่ยหนีบ
อืม
ไม่ใช่รัดที่หัวมือถือทั้ง4จุดแบบนี้เลย
อ่า
ใช่ต้องรัดด้วยทุกครั้งนะครับผมรุ่นนี้ก็เลยเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าปลอดภัยที่สุดเพราะมีระบบล็อก2ชั้นนั่นเอง
โอ้โหนี่ครับหนีบไม่พอ
หนีบไม่พอ
ยังรัดด้วยยางอีก
รัดด้วยยางด้วย
โอ้ถ้ารถล้มนี่ก็ไม่หลุดนะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่หลุด
นะครับ
ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ปลอดภัยที่สุดครับผม
โอ้โหเจ๋งว่ะสั่งซื้อยังไงได้บ้างพี่
กดตะกร้าสินค้าได้เลย
แล้วผม
บอกเลยว่า
งบน้อยอ่ะ
งบน้อยเหรอ
เอองบน้อย <laughs>
ถ้าแบบธรรมดานะ
พอจะทำได้ปะ
แบบธรรมดาราคาไม่ถึง200ด้วย
ถามจริง
จริงๆ
ไม่ถึง200เหรอ
แล้วรุ่นนี้มีแบบ USB ด้วยนะจะมีช่องเสียบ
เหรอ
USB ด้านข้างราคา 200 นิดๆและอันนี้ wireless charge ลองให้ทายราคาเท่าไหร่
อืม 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 ผมว่า500-600อ่ะปกติผมเจอ800-900อ่ะผมว่าให้พี่500-600
500-600 เฮ้ยร้านเรารับประกัน1 ปีนะ500-600เลยเหรอ
ก็รับประกัน1 ปีถึง500-600ไงพี่
อ๋อเซลไป เอารับประกัน1ปีไปเหมือนเดิม
อืม
ราคาเอาไปไม่เกิน300
ไม่เกิน300
ไม่เกิน300
ถามจริง
รับประกัน1ปีเหมือนเดิม ถ้าสินค้ามีปัญหาวงจรมีปัญหาชาร์จไม่เข้ายึดโทรศัพท์ไม่ได้
อืม
หรือขามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เคลมได้เลยใน1ปี
อืม อืม อ๋อเฮ้ยซื้อซื้ออย่างงี้ซื้อไงได้บ้างพี่
ครับผมใช่ ก็กดสั่งซื้อตะกร้าสินค้าด้านล่างได้เลยครับผม
ตะกร้าสินค้าด้านล่างเดี๋ยวพี่แปะให้ผมนะตะกร้านะ
ได้ ได้ครับ
ถ้าใครสนใจมาตามกันได้นะพี่นะที่จับมือถือแบบไวเลสชาร์จด้วยนะครับ
ได ได้เลยครับผม